สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน นะ มาดูตอนที่สองนะครับนะ อี พี สุดท้ายเกี่ยวกับการติวนะครับนะเรามาดูอ่าตอนที่สองอ่าแสดงวิธีทำนะครับฉะนั้นอันนี้ ครูจะให้แค่สองข้อเท่านั้นนะข้อละห้าคะแนนเลยนะครับนักเรียนนะข้อละห้าคะแนน โอเคนะ เรามาดู พร้อมๆกัน ข้อที่ยี่สิบเอ็ดคุกกี้นะคุกกี้อยู่ อ่าอ่าคุกกี้คุกกี้นะครับไม่ใช่คุกกี้นะคุกกี้อ่าอยู่ในถาดสี่สิบชิ้น นะ นี่ยี่สิบชิ้นเอ่อสี่สิบชิ้น อยู่ในขวดโหลอีก สิบสี่ชิ้น นะ แหม่มนะแหม่มนำคุกกี้ ทั้งหมด มาบรรจุใส่ถุง ถุงละ อ่าถุงละถุงละเก้าชิ้น แหม่มต้อง ใช้ถุงกี่ใบ อืม เมื่อกี้ ก็จะต้องเป็นอะไรครับ ปึ๊บวงเล็บไปเลย สี่สิบ บวกสิบสี่ใช่ไหม ถูกต้องไหมนี่ อ่า นะสี่สิบบวกสิบสี่ หารเท่าไหร่ครับหารเก้าไปเลย นะหารเก้าถูกต้องไหมแบบนี้ถูกต้องไหม สี่อ่าฉะนั้นตรงนี้วิธีทำ นะครับเราก็มามาทำนะครับตรงนี้นะเราก็มาทำ เราก็มาทำสี่สิบนะ บวก สิบสี่ ได้เท่าไหร่ครับก็ได้ห้าสิบสี่ ใช่ไหมนักเรียน ใช่ไหมใช่ไหมอ่าใช่ไหมใช่ไหมอ่าเดี๋ยวกูขอตัดมาอยู่ตรงนี้เลยนะ ปั๊บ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 นะอันนี้ได้แล้ว ในวงเล็บเราได้แล้วเราได้เท่าไหร่ครับตรงนี้เราได้เท่าไหร่ หืมได้เท่าไหร่ครับ นะได้ห้าสิบสี่เอาห้าสิบสี่มาวางตรงนี้ครับนักเรียน ห้าสิบสี่มาวางนี้ หาร หารเก้า หารเก้าได้เท่าไหร่ นะหารเก้าได้เท่าไหร่ โอ้เป็นสีดำด้วยนะเปลี่ยนเป็นสีแดงจ้าๆไปเลยนี่ เดี๋ยวกูมาขอ ขอลบอีกทีหนึ่งนะใจเย็นๆ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลบแบบนี้ อ่ะ โอเค ครูจะเอาห้าสิบสี่นะมาวางตรงนี้ ห้าสิบสี่ หาร หารเก้านะครับในเมื่อเขาบอกว่านะ อ่าแมมนำคุกกี้ทั้งหมดมาบรรจุใส่ในถุงนะเขาต้องการถุงละถุงละเท่าไหร่ครับถุงละเก้าชิ้นนะครับนะถุงละเก้าชิ้นฉะนั้นเนี่ย เขาต้องใช้ถุงกี่ใบอ่ะเนี่ยต้องเป็นหารอยู่แล้วนะครับเนี่ยคือการมาแบ่ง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 นะแต่ละถุงแต่ละถุงคำว่าแต่ละแต่ละนะครับนะคือก็เอามาแบ่งกันนะครับ นะ ฉะนั้น ลงตัวไหมคิดว่าลงตัวไหมอ่าเก้า ดูไหมเก้าอ่า เก้าคูณอะไรครับ ได้เท่าเท่ากับข้อนี้ นะ อืมเก้าคูณหกครับเนี่ยคำตอบก็จะได้หกนะครับ นะจะได้หกนะครับ จบครับ นะ อ่าโอเคนะครับ โอเคนะ ต่อไปดูข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายเรามาดูก่อน เรามาดูให้ดี มอส ออมเงินได้ ได้เท่าไหร่ สองร้อย เก้าสิบหก นำไปซื้ออ่านคำว่านำไปซื้อ นำไปซื้อ ซื้ออะไรครับ ซื้อนม สดกล่องเล็กสิบสองกล่อง ราคาแปดบาท นะราคาแปดบาท อ่า มอส ออมเงินใช่ไหม ที่ได้มอสมีเงินมีเงินอยู่ประมาณเท่านี้นะครับมอสมีเงินอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ต้องใส่ลบแล้วเพราะว่าเขานำไปซื้อคำว่านำไปซื้อต้องลบแล้ว ตรงนี้ต้องใส่วงเล็บอีกแบบหนึ่งสิบสอง คูณ แปด นะสิบสองคูณแปดได้เท่าไหร่เพราะว่าแต่ อ่า หนึ่งกล่อง นะหนึ่งกล่องมี อ่ามีจำนวนราคาอยู่ที่แปดบาทฉะนั้นเราก็มาต้องมาทำอันนี้ก่อนถึงแม้ว่าประโยชน์สัญลักษณ์เนี่ยจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเวลาเรามาทำเราก็ต้องมาทำสิบสองคูณ แปดได้เท่าไหร่ครับสิบสองคูณแปด หืมได้เท่าไหร่ อ่าขีดแบบเร็วๆนะ ก็ได้ เก้าสิบหกนะครับ นะได้เก้าสิบหก ฉะนั้นนำสองร้อยเก้าสิบหก สองร้อยเก้าสิบหกลบเก้าสิบหก แบบนี้เลย หกลบหกได้ศูนย์เก้าลบเก้าได้ศูนย์สองไม่มีตัวลบดึงลงมา คำตอบได้เท่าไหร่ครับสองร้อย จบห้าคะแนนครับจบนะครับห้าคะแนน นะโอเค อ่าสำหรับอ่าคลิปวิดีโอการติวนี้ก็หวังว่า ก็ นักเรียนจะได้ความรู้และก็จะได้ประโยชน์นะครับนะก็สำหรับวันนี้ครูมะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีสวัสดีครับบาย